สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องวันหลอดเลือดอุดตันโลกวันที่ สิบสาม ตุลาของทุกปี เรียก World Thrombosis Day เราต้องมาทำความเข้าใจลิ่มเลือดอุดตันนะครับภาวะที่ไม่ได้มีแค่โรคหลอดเลือดสมองหรือหลอดเลือดหัวใจเท่านั้นที่เกิดกับหลอดเลือดแดง แต่ยังมีภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำด้วย ซึ่งมักเกิดที่ขาและปอดเป็นหลัก นะครับเวลาเราพูดถึงลิ่มเลือดอุดตันจะหมายถึงโรคหลอดเลือดสมองหรือหลอดเลือดหัวใจ ที่เกิดกับหลอดเลือดเป็นหลัก เช่นตีบหรือแตก นะครับ น้อยคนที่จะรู้จักภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ หรือว่า Venous Thromboembolism วี ที อี ซึ่งมาเกิดที่ขาและปอด ใน ห้า ปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีผู้ป่วยลิ่มเลือดอุดตันใน ปอดเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า และลิ่มเลือดอุดตันที่ขาเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสาม เท่า มันมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการจัดเสวนาเรื่องลิ่มเลือดอุดตันภัยเงียบที่ป้องกันได้ เพื่อสร้างความเข้าใจถึงภาวะลิ่มเลือดอุดตันอย่างถูกต้อง โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลและสถาบันต่างๆชั้นนำกว่า สิบ ท่านมาให้ความรู้ และแบ่งปันประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับการผ่าตัดและกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลรักษา นะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์พลรัตน์พลพัฒน์โรจน์นครินทร์ นายกสมาคมโลหิตวิทยาแห่งประเทศไทย กล่าวว่าปัจจุบันภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ พบมากขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลกประชากรหนึ่งต่อพัน หนึ่งในพันต่อปีและหนึ่งในสี่ของประชากรโลกเสียชีวิตจากลิ่มเลือดอุดตัน ข้อมูลจากต่างประเทศพบว่าโรคลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำจะถูกวินิจฉัยเป็นระดับสามรองจากโรคหลอดเลือด แดงหัวใจและโรคหลอดเลือดแดงสมอง นะครับ โดยร้อยละหกสิบของโรคลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำเกิดขึ้นระหว่างการนอนอยู่ในโรงพยาบาลหรือหลังหลังจากออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆอะไรพวกนี้ และทั่วโลกมีผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เชื่อมโยงกับการนอนโรงพยาบาล สิบ ล้านคนต่อปี ขณะที่ประเทศไทย ห้า ปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยลิ่มเลือดอุดตันในปอดเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า และลิ่มอุดตันและลิ่มเลือดอุดตันที่ขาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสาม เท่า อีกทั้งยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปัจจัยแวดล้อมและวิธีวิธีการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไป ทั้งนี้กว่าร้อยละแปดสิบของผู้ที่มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำจะไม่แสดงอาการใดๆ หรือมีอาการไม่ชัดเจน บางรายที่มีภาวะอุดตันที่ขาหรือว่า Deep Vein Thrombosis หรือว่า ดี วี ที พวกนี้ อาจมีอาการแค่ปวดขาขาบวมผิวหนังที่ขาเปลี่ยนสีไปจากเดิม ส่วนรายที่เกิดขึ้นในปอดหรือว่า พี อี Pulmonary Embolism อะไรพวกนี้อาจมีอาการใจสั่นเจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็วหน้ามืดหมดสติไอเป็นเลือดเป็นต้น ฉะนั้นการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ให้กับสังคมในวงกว้างจึงช่วยให้ประชาชนเกิดการรับรู้อย่างเข้าใจ และปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงหรือหากอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็สามารถให้ข้อมูลและขอคำแนะนำจากแพทย์ เพื่อหาทางป้องกันหรือรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ นะครับ ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำอาจเกิดขึ้นจากการที่เลือดจับตัวแข็งและสะสมในหลอดเลือดดำหรือว่าหรือว่า venous system ซึ่งส่วนใหญ่เกิดได้จากการอักเสบที่เส้นเลือดดำ กลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำได้แก่ผู้ป่วยมะเร็งจากข้อมูลทั่วผู้ป่วยในทวีปเอเชียรวมถึงประเทศไทย ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดดำอุดตันมีราวๆร้อยละร้อยละยี่สิบ ที่มีโรคมะเร็งอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมด้วย ผู้ที่ต้องผ่าตัดหรือผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุและต้องนอนโรงพยาบาลมีการมีหรือมีการเคลื่อนไหวของร่างกายน้อยลง เป็นเวลานานๆก็เป็นกลุ่มเสี่ยง และอีกกลุ่มที่ถูกมักถูกมองข้ามคือหญิงตั้งครรภ์ นะครับ ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงในการเกิด venous thromboembolism หรือว่าเส้นเลือดอุดดำอุดตัน เส้นเลือดดำอุดตันนะครับ มากกว่าคนปกติถึงสี่เท่า และเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของมารดาถึงร้อยละสิบ นอกจากนี้การเกิด วี ที อี ยังมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยได้แก่ผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้ป่วยไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ ผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเกินผู้ที่มีประวัติ วี ที อี ในครอบครัวหรือว่าการใช้ยาคุมกำเนิดและสูบบุหรี่จัดอะไรพวกนี้ก็พบได้ สัญญาณเตือนอะไรบ้างแหละที่บอกว่ามีหลอดเลือดดำอุดตันที่ขา เช่นขาบวมข้างเดียวอาจจะมีอาการปวดกดเจ็บแดงและอุ่นขึ้นได้ที่ขาข้างนั้น ถ้าเป็นโรคหลอดเลือดอุดตันที่ขั้วปอด ที่ปอดหลอดเลือดดำหลอดโรคหลอดเลือดดำที่ปอดอุดตัน อาจจะมีหอบเหนื่อยโดยไม่ทราบสาเหตุหายใจเร็วเจ็บหน้าอกเป็นมากขึ้น เรื่อยๆเวลาหายใจเข้าลึกหัวใจเต้นเร็วมึนงงและอาจหมดสติ หากรักษาไม่ทันท่วงทีลิ่มเลือดที่ขาอาจจะหลุด ลอยไปอุดที่ปอด งั้นต้องได้รับการรักษาทันท่วงที กรณีหลอดเลือดดำที่ปอดอุดตันนี้ก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เร็วมาก ต้องเร็วอย่างด่วน รีบรักษาโดยด่วน ปัจจัยเสี่ยงของหลอดเลือดอุดตันมีอะไรบ้าง ตั้งแต่การตั้งครรภ์ ความอ้วน การสูบบุหรี่ อายุมากขึ้น โรคมะเร็ง โรคทางกายอื่นๆ เช่นโรคหัวใจ หลังผ่าตัดที่ต้องนอนบนเตียงนาน การนั่งอยู่กับเดิม ท่าเดิมๆ นานหลายชั่วโมงอะไรพวกนี้ ถ้าจะลดความเสี่ยงต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงได้แก่ความอ้วน การดื่มสุรา ระวังอย่าให้ขาดน้ำเวลาเจ็บป่วยทำให้เลือดข้น การไหลเวียนน้อยลง การออกกำลังกายทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เคลื่อนไหวสม่ำเสมอ ไม่ต้องอยู่กับที่นานๆอะไรพวกนี้เพื่อป้องกันไว้ แล้วก็แจ้งข้อมูลแก่แพทย์เมื่อต้องนอนโรงพยาบาลหากเคยเป็นโรคหลอดเลือดอุดตันมาก่อน แล้วก็ใส่ถุงน่องชนิดยืดหยุ่นช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะครับ การเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำในผู้ป่วยนะครับ ในภาควิชาศัลยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้แชร์ข้อมูลและสถิติที่น่าสนใจว่าความเสี่ยงของการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำหรือว่า วี ที อี ในผู้ป่วยหลังการผ่าตัดจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับปัจจัยหัตถการและปัจจัยจากผู้ป่วยเอง โดยหัตถการที่มีความเสี่ยงสูงในเกิดเกิด วี ที อี คือการเปลี่ยนข้อสะโพกและข้อเข่า และการผ่าตัดระบบประสาท นอกจากนี้ระยะเวลาของการผ่าตัด ระดับความรุนแรงของเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ และระยะเวลาที่ไม่ได้ลุกเดินหลังผ่าตัด ก็ส่งผลต่อการเกิด วี ที อี ด้วยเช่นกัน ทุกวันนี้วงการแพทย์สามารถป้องกันการเกิด วี ที อี ได้ วี ที อี ได้ในผู้ป่วยผ่าตัดได้หลายวิธี เช่นการให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ ปัจจุบันการป้องกันภาวะลิ่มเลือดอุดตันด้วยยาในโรงพยาบาลทำได้ด้วย การใช้ยาฉีดและยารับประทานนะครับ เพื่อป้องกันการแข็งตัวของเลือด การพยายามให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหว การใส่เครื่องกระตุ้นบีบนวดกล้ามเนื้อบริเวณขา ใส่ถุงน่องทางการแพทย์อะไรพวกนี้ หรือลุกเดินอย่างเหมาะสม รวมถึงการให้ความรู้แก่ผู้ป่วยเกี่ยวกับการป้องกัน ก็สามารถป้องกันได้ได้เยอะแล้ว การประเมินความเสี่ยงผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยไหนที่มีความเสี่ยงในการเกิด วี ที อี และให้การป้องกันอย่างเหมาะสมเพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัยจาก วี ที อี มากที่สุดคือยาฉีดคาดว่าจะเป็นทางเลือกที่มีความเหมาะสมกับสภาพผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หรือฉีดต่อเนื่องที่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยกับผู้ป่วยทุกกลุ่ม ทั้งผู้ป่วยโรคมะเร็งผู้ป่วยผ่าตัดและหญิงตั้งครรภ์ ซึ่งชนิดของยาฉีดบางตัวบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติแล้ว ครอบคลุมสิทธิการเบิกจ่ายทุกสิทธิ ทั้งหลักประกันสุขภาพประกันสังคมและข้าราชการนะครับ หลังจากที่ออกมาตรการกระบวนการป้องกันภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำหลังจากผู้ป่วยแผนกศัลยกรรม อัตราการเกิด วี ที อี ลดลงอย่างน่าพอใจและสามารถป้องกันการเสียชีวิตจากภาวะหลอดเลือดดำอุดตันได้โดยมาตรการในการป้องกันดังกล่าว ทำให้เห็นว่ามีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์มากกว่าเสียค่าใช้จ่ายน้อย แต่เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์สามารถปฏิบัติได้ นะครับ เมื่อเทียบกับมูลค่าเสียหายที่เกิดขึ้นหากปล่อยให้เกิดโรคดังกล่าวโดยไม่ได้ป้องกัน การป้องกันไว้แต่เนิ่นๆเป็นสิ่งที่ ควรจะบริหารจัดการของโรงพยาบาลหน่วยงานต่างๆ ควรยกระดับ การดูแลเรื่องนี้ให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต จากภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ นะครับ แต่และอย่างว่าเราสามารถป้องกันได้หลอดเลือดดำอุดตัน แล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้มาก นะครับ มีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากอัตราการเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ